น้ำสำลัก
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะ เป็น มื้อที่สองนะคะ ที่มินได้ ออกหาคลิปนะคะท่านผู้ชมเนาะกะจะพยายามนะคะ ติดตามตัวเลขที่ว่า ที่มินเคยไปติดตามตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะและเลขเขานะคะ งวดนี้นะคะ คุณป้าฝันแม่นนะคะ หรือว่าป้าคูณเนาะในคลิปที่แล้วมินมาติดตาม ไปติดตามเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ถืกนะคะถืก09นะคะท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าจะเป็นความฝัน หรือว่าเลขเจ้าที่มาบอกนะคะท่านผู้ชมเนาะคุณป้าบอกถืก09เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมตรงๆเต็มๆเลยนะคะงวดนี้แอดมินก็เลยว่าสิมาติดตามให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามนะคะ มาฟังเบิ่งนะคะว่าป้านะคะฝันยังหรือว่าได้ตัวเลขจากเจ้าที่ยังนะคะท่านผู้ชมเนาะไปติดตามกันเลยค่ะ
ออกไปหนูไปเยอะมากของกอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีป้าคูณนะคะ หรือว่าป้าฝันแม่นอีกท่านหนึ่งนะคะ งวดนี้ป้าฝันยัง ฝันยังคะ
ป้าบ่ทันได้ฝัน แต่เจ้าที่เพิ่นให้แล้ว
แต่เจ้าที่เพิ่นให้แล้ว
จ้ะ
เจ้าที่ที่ว่า
ที่เพิ่นให้ว่าหั่นล่ะ
ให้059แม่นเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ที่มาติดตามนะคะท่านผู้ชมเนาะในงวดวังหันนะคะ
จ้ะ
เจ้าที่นะคะเพิ่นให้มา059คันแม่นไผตัดเลนแอดมินคิดว่าต้องถืออย่างแน่นอนนะคะ
095มัน 059
โอ้ 095
บอกไปหมด
ลง
095
หลงหลงหลง หลงนะคะท่านผู้ชมเนาะต้องขออภัยนะคะ มีสายเข้ามานะคะแอดมินก็ค่ะถ่ายคลิปอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เพิ่นมาว่าจังไดป่า
ขอเพิ่นไปเพิ่นก็ขึ้นให้โลดเพิ่นบ่ได้ว่าจังใด ก็คือชุดก่อนนั่นล่ะขอเพิ่นไปเพิ่นก็ขึ้นให้
อืม
ต่อจากวีค58น่ะ
ค่ะ
จาก58ขอเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นให้
ค่ะ
ต่อวีคมากอะ095ตัดเลน แต่ตัวนี้ฝัน095นี่ฝันเห็นไก่มีคนเอาไก่มาให้ ใส่ฝากระสังกลมๆมาให้
เฮ้ยหนูจำได้บ่แม่น095นี่เลขป้าขอตัว
กัน
ไก่นั่นมัน
เข้าใจฟัง
1190โอ้ค่ะค่ะ
กะฟังบางทีล่ะก็หมายถึงว่าเลข095นี่ ขอเพิ่นมันขึ้น095บัดนี้คืนนั้นก็เลยฝัน ในมื้อนั้นแมวเสียอีหลีแมวน้อยเสียก็เลยหาบ่เห็นตกกลางคืนมาก็เลยมาฝันว่าคนข้างบ้าน
อื ม
เอาไก่ใส่ฝาตาสิ่งตาสั่ง
ค่ะ
มาให้ ว่าแม่ใหญ่นี่เอาของเจ้าพอแล้วเพิ่นว่าอีหยังล่ะมันบ่แม่นไก่แม่ใหญ่เสีย แมวตัวก็เลยว่า เพิ่นเอาไก่มาให้
ค่ะ
ป้าก็เลยตีเป็น09เพราะว่าไก่มันก็เก่าอยู่แหละปลาตะสังมันก็ศูนย์อยู่แหละ
ค่ะ
แต่เจ้าที่เพิ่นให้095แต่ว่างวดนี้ ป้าก็ขอเพิ่นไปอีกเพิ่นก็ขึ้นมาให้63ตัวเดียว
63
แม่น
เลข63
ตัวเดียว กะฟังไว้เป็นวิทยาทาน
เป็นพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะแอดมินต้องขออภัยนะคะแอดมินเข้าใจผิด
ไปพิจารณาเบิ่ง
ที่ฟังคุณป้าบ่จบนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนขึ้นก่อนแล้วนะคะกะจากที่คุณป้าเล่านะคะเนาะสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะกะขอนำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะคะก็คือในเห็นคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือ63นะคะ6336แอดมินอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พิจารณาเบิ่งไว้นั่นนะคะว่าเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเลข6กับเลข9นี่ตัวเดียวกันนะคะ6393
ต้องบอกเพิ่นนำแน่น้องสาวผู้เพิ่นถือเพิ่นฝันแม่นผู้หนึงนั่นอยู่ข้างกันนี่ล่ะ
เออ ห นูกำลังจะถามป้าพอดี
เออ
ป้าเล่าให้ฟังอยู่นะคะว่าน้องสาวป้านะคะท่านผู้ชมเนาะน้องสาวป้าเพิ่นว่าฝันคือกันนะคะ
อ๋อ
ก็เลยว่ากำลังสิถามนะคะกำลังสิถามน้องคุณป้านะคะว่าเพิ่นฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูขอถามก่อน อันเดี๋ยวหนูขอถามก่อนก่อนที่ว่าจะฟังความฝันของน้องสาวป้างวดที่แล้วนี่เพิ่นฝันเลขถูกบ่
เพิ่นฝันเห็นป้าเพิ่นฝันเห็นป้าว่าคนมาขึ้นรถป้านี่หลายหลายว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอื้อยบ่แม่นเจ้าสิถูกเลขบ่ คนคือมาหาเจ้าหลายแท้เพิ่นว่าในความฝันเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เว้าสู่เพิ่นฟังเออข้อยก็มักอยู่ดอก09นั่นข้อยมักเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็มาฝันต่อวิก ฝันหมู่บ้าน
อืมฝันเมื่อวานค่ะ
เพิ่นก็มาฝัน ฝันต่อวิกฝันต่อวิกเพิ่นฝันเห็นช้าง ช้างสีอัน มนๆสีเทาๆตัวบักใหญ่เป็นคล้ายๆช้าง
อ๋อ
สิว่าช้างเผือกก็บ่แม่นเพราะว่าเป็นสีเทาเนาะ
ค่ะ
ตัวบักใหญ่มาเฮือนเพิ่น เอางวงมาฟาดเฮือนเพิ่นบัดนี้ก็เห็นงูงูก็ตัวใหญ่เลื้อยมา มาพันเฮือนเพิ่นนะ
ค่ะ
งูน่ะ บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ193
บ้านเลขที่193
อันนั้นน่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าหั่น
นั่นเห็นบ่ ค่ะก็มาเข้าความฝันป้าคือเก่า
จ้ะ
1 193เพราะว่าเลข6กับเลข9ก็ตัวเดียวกันป้าก็ให้มาแค่ชุดเดียวเราก็แยกออกมันก็แค่สองชุดบ่หลายเนาะ
จ้ะ ตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆนั่นล่ะ 63
ค่ะ 63 63เราก็กันไว้เป็น93เนาะท่านผู้ชมน้องสาวป้าฝันเกี่ยวนะคะบ้านเลขที่193
แม่น
เป็นงู
งูตัวบักใหญ่เพิ่นว่าพันเฮือนเพิ่นกับช้างเขามาเฮือนเพิ่นว่าซั่น
อืม ค่ะ
มาเฮือนมาอันคืองานเพิ่นน่ะบ้านเพิ่น
ค่ะ
เอางวงเอาหยังมาอัน
แต่ว่าหนูถามในป้าคันแม่นสมมุติว่าป้าจะตีนี่ป้าสิตีเป็นตัวใดที่ฟังจากความฝันเพิ่น
จีนบ่
แม่นค่ะ เป็นช้างกับงู
กะแม่น ก็ตีตามบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ <coughs> บ้านเลขที่เพิ่น193
โอ้ตีตาม
สร้างมันก็เก่าอยู่แล้ว
ค่ะ งูนี่เขาตีเป็น
งูนี่ตีเป็นเก่าก็ได้งูใหญ่เป็นเก่างูน้อยเป็นหกก็ได้นี่
โอ
<coughs> งูใน้น้ำหกน้ำเก่า
โอ้งูในน้ำหงน้ำเก่า
แม่น
ก็เขาบ้านเลขที่เพิ่นคือเก่า
แม่น 193ตัวเดียว
เนาะค่ะเนาะ เขาบ้านเลขที่เพิ่นคือเก่าเอิ้งมาฝันเกี่ยวกันคักนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็โทรมาเพิ่นอยู่ซะเศร้าๆเดี๋ยวนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็โทรมาบอกเพิ่นหัน
อืม
วางสายวางได้ใดหัน
ค่ะ นะคะท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับ งวดนี้นะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม65เนาะค่ะเนาะแอดมินมาติดตามให้แล้วนะคะก็เป็น ป่านะคะ ป่ายังบ่ทันฝันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าได้ขอโชคลาภ นำเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะเพิ่นก็ให้เห็นคือเก่าก็คือ 63 ชุดเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วบัดตายนี้นะคะน้องสาวป่านะคะก็มาฝันก็โทรมาเว้าสู่ฟังวังใดๆนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือมีเป็นสร้างใหญ่กับงูใหญ่นะคะท่านผู้ชมสร้างใหญ่งูใหญ่เหมือนเอาง่ามาแบบ
ง่วง
เอาง่วงมาควิดบ้านจังซี่เนาะป่าเนาะแล้วก็งูนี่ลัดบ้านนะคะป่าเพิ่นก็ว่าเป็นบ้านเลขที่ก็คือ139
แม่น 193
1 193
บอกเศร้าว่าหัน
เป็นใบ
193
เป็นใบโบราณหรือเป็นอะไรความจับปะทองอีหลีได้แอดมินนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องขออภัยนะคะ โอ้ยก็บอกไปวางได้ใดนะคะแอดมินก็ลืมนะคะ ก็คือ <laughs> 63กับ193นะคะท่านผู้ชม63193อย่าลืมนะคะเลข6กับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเอาไปพิจารณากันเบิ่งสำหรับเลข3ตัวนะคะ ก็คือบ้านเลขที่นะคะคันแม่นไผนี่เขาอาจจะบ่มัก3ตัวนะคะท่านผู้ชมเขาก็ตัดเลนตัดแยกออกก็ได้นะคะว่าสิเป็น1991แต่ว่า19นี่ มันไปแล้วมันสิมาอีกบ่ <laughs> กับบ่แน่นะคะท่านผู้ชมเนาะกับบ่แน่นะคะ1991 3993แล้วก็3113เลข31นี่บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะป่าเนาะ
แม่น
บ่ได้เห็นโดนแล้วนะคะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เก่าหูซึว่าเก่ามานี่ สองงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมบ่แน่อาจจะหลุดมางวดนี้ก็ได้นะคะ มักกะจัดคัดเฮาก็บ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาสมุดปากกามาจดไว้นะคะ เดี๋ยวสิลืม เลขของคุณป้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินสิมาติดตามให้เรื่อยๆอยู่นะคะ มาย้ำเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าตัวเลขนี้จะเปลี่ยนหรือจะอยู่ หรือว่าเป็นตัวเก่าเปลี่ยนตัวใหม่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็สิมาติดตามความฝันของคุณป้าให้นำนะคะ เพราะว่าป้ายังบ่ฝันนะคะสิมาถามเบิ่งความฝันของคุณป้านำเนาะค่ะ เดี๋ยวมินสิ ก่อนจบคลิปนะคะ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวมินขอไปเขียนตัวเลขจะข้าวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สิสรุปให้ฟัง ก่อนจบคลิปกันไปนะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่ว่าจะจบคลิปกันไปเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นะคะแอดมินก็ได้ไปถ่ายนำป้าคูณมานะคะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนที่ว่าจะปิดคลิปบ่ค่อยสะดวกนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้กลับมาปิดคลิปนะคะ ที่บ้านของเจ้าของนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขของป้าคูณนะคะแอดมินก็สิสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขความฝันบ่แม่นความฝันแอดมินเขียนผิดต้องขออภัยนำนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นความฝันนะคะสำหรับเลขนะคะที่ได้ไปขอมานะคะ กับเจ้าที่นะคะท่านผู้ชมของป้าคูณนะคะให้มาชุดเดียวโคโลเลยนะคะได้มาเป็น63เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ แล้วก็ความฝันน้องสาวนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นความฝันของน้องสาวของป้าคูณนะคะ โทรมาเล่าสู่ฟังวังได้ใดนะก่อนที่แอดมินจะไปหาน้อยเดียวนะคะเนาะเพิ่นฝันว่ามีช้างใหญ่นะคะ เอาง่าหรือว่าง่วงไปขวิดบ้านเพิ่นนะคะ แล้วก็งูใหญ่มาหัดอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเป็นบ้านเลขที่นะคะท่านผู้ชมก็คือ193ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะเนาะแต่ว่าความฝันของป้าคูณนะคะ ยังบ่ฝันนะคะ เดี๋ยวมินอาจะไปติดตามให้เรื่อยๆนะคะสำหรับความฝันของป้าคูณนะคะกะสุดท้ายนี้นะคะคันแอดมินเฮ็ดคลิปผิดพลาดประการใดหรือว่าอาจจะว่าบ่ถูกบ่ควรตรงใดแอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะกราบขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมเนาะกะไผมักกะจัดขัดก็บ่ว่ากันนะคะมินมาติดตามเพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องสตาร์ดา channel กับไอสตาร์ channel นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ